ครับก็มาชมมวยรองคู่เอกคู่ชิงแชมป์ครับฝ่ายแดงคงกะพันทอพานสี่เก้าฝ่ายน้ำเงินยอดเมธีแควเทคครับ ครับก็มาถึงมวยรองคู่เอกในวันนี้ครับ ของการถ่ายทอดสด จากสนามมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์ครับ ก็เป็นคู่มวยชิงแชมป์ ในรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัม ควายแดงคงกะพันทอพานสี่เก้า ของ ทางทางด้านทีมงานของทอพานสี่เก้าครับหรือว่าท่านสวัสดิ์รองสวัสดิ์เทิดนะเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์ครับ วันนี้คุณวอนไม่ได้มาครับคุณวอนเปิดร้านอาหารอยู่นะครับก็ไปแวะไปชิมกันได้ครับเคินปลาสดครับ อยู่ถนน โรงเรียนอับสำชันศรีราชาชาคอเลียบทางรถไฟครับ ก็ไปรับประทานนะเปิดตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงจนถึงเที่ยงคืนครับ เกินปลาสดครับ ก็มาถึงคู่มวยคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดคู่ชิงแชมป์ในวันนี้ครับ หรือว่าเป็นมวยรองคู่เอก ควายแดงคงกะพันทอพานสี่เก้า ควายน้ำเงินยอดเมธีแควเทคครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีขณะนี้ครับเราใช้กรรมการพงศักดิ์แป้นลำม่อมนะครับ เป็นผู้ตัดสินผู้ชี้ขาดบนเวทีอยู่ในขณะนี้ครับ กรรมการอาจารย์พงศักดิ์แป้นลำม่อมนะครับ ก็จะมาทำหน้าที่ ชี้ขาดบนเวทีครับไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับ มีนับได้ครับเตือนได้ทุกอย่างครับทำทุกอย่างได้ ชูมือครับ ทราบผลแพ้ชนะไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับ ครับก็มาถึงคู่ถ่ายทอดคู่ที่สองในวันนี้ครับ ฝ่ายแดงคงกะพันทอพานสี่เก้า จะชกชิงแชมป์กับยอดเมธีแควเทคครับ ใครเป็นลม ใคร ไอ้เสียวเราอะ เอาอีกแล้วกู ไปดูหน่อยเดือน ครับก็มาถึงการถ่ายทอดสด คู่ที่สองในวันนี้ครับถือว่าเป็นมวยรองคู่เอกครับในรายการศึก ดาวรุ่งพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์บวกกับปออ่าวทะเลบางเสร่ ควายแดงครับคงกะพันทอพันสี่เก้าควายน้ำเงินยอดเมธีแควเทค เสียวด้วย
ไปทุกวันทุกที่
อายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้ว ก็อย่ามุงแกนะครับเดี๋ยวแกหายดีค่อยดูแกนะครับไม่ต้องมุงฮะไม่ต้องมุงครับเมื่อแกหายดีแล้วค่อยดูแกนะครับ เราเข้าไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ เราจะมาชมกันยกที่หนึ่งครับของการถ่ายทอดสดของคู่ที่สองในวันนี้ครับฝ่ายแดงคงกะพัน ท.พราน49จะชิงแชมป์กับยอดเมธีแควเทคครับในรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมครับ กรรมการผู้ชี้ขาดวันนี้ครับอาจารย์พงศักดิ์แป้นลำม่อมครับ ยกที่หนึ่งครับ ของการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ครับจากสนามมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์ครับ เนี่ยถือว่าเป็นมวยรองคู่เอกครับ และก็เป็นคู่ชิงแชมป์ของสนามมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์ต้องขอขอบคุณไปยังบริษัทจ้าทิงจาครับ ดำเนินงานถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ครับ ยกที่หนึ่งนะครับ ฝ่ายแดงคงกะพัน ท.พราน49นะสดเหลือเกินนะครับสดจากครัวจากไร่เลยครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เก๋ายอดเมธีแควเทค ทีมงานของแลมโบ้คุณแรมแควเทคนะครับ นำเข้ามาชกในวันนี้และเป็นคู่ชิงแชมป์ด้วยนะครับ ผู้ชนะจะได้เป็นแชมเปี้ยนของสนามมวย มายาบ็อกซิ่งเวิลด์ครับรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัม เขาเรียกว่าได้ลอยครับทางด้าน ฝ่ายแดงนะครับคงกะพันแย็บแล้วครับ ทักทายเดินโอ้ยฮุกซ้ายครับ ยอดเมธี
ประกาศหน่อยญาติรู้เสียวรู้เสียวก็เป็นลมอยู่นั่นน่ะ
ก็รู้แล้วเขามาแค่นั้นนะเขาเห็นนะ
ลุงเสียวสอง ไม่ใช่ญาติเขาว่าญาติเขาเขาจะพาไปโรงพยาบาลอะไรหรือเปล่า
โอ้ยมีหมัดฮุกไปทีครับ ยกนี้เป็นยกแรกนะครับแม่ความมันนี่นะผมบอกแล้วมันเกิดได้ตลอดนะครับ ฝ่ายแดงนี่เป็นมวยที่ว่าตีนซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายครับ ของท่าน รองเทิดนนทพันธ์พิพัฒน์นะครับนี่ครับ แต่รองสารวัตรก็ส่งทิ้งนักมวยมาส่งลูกน้องมาดูแลการชกอุ้ย มีหมัดขวาด้วยครับหมัดซ้ายหมัดขวานะ แลกแล้วครับ ฮุกซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาครับ มีศอกซ้ายศอกขวาแล้วครับ ทางด้านของคงกะพันนะ มีขวางหน้าแทงเข่าขวาครับคงกะพัน ยอดเมธีวันนี้ก็อาจจะเสียเปรียบสักนิดหนึ่ง ในร่างกายครับ เนี่ยนะ มวย มวยฝ่ายแดงก็มวยก็เรียกว่าซ้ายตลอดนะ หมัดซ้ายเตะซ้ายแทงซ้ายครับขวาคืนมาครับ ยอดเมธี แทงซ้ายไปทีครับต่อยท้องครับต่อยฮุกโอ้ยฮุกท้องแรงครับ คงกะพัน ฝ่ายแดงครับ วันนี้จะคงกะพันจริงหรือเปล่านะครับต้องดูต่อไป ต่อขวาถังป่าไปทีนะคงกะพัน มีเท้าขวาโต้ตลอดครับยอดเมธีก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ยุบนะให้ท่านเห็นได้นะครับ ตัดขวาล่างบนยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวชมกันต่อยกที่สองครับ พี่เลี้ยงลงครับ ลงนะพี่เลี้ยงครับ ยกที่สองครับ มาชมกันต่อยกที่สองครับ ของการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ครับจากช่องจ้าทิงจาครับฝ่ายแดงคงกะพัน ท.พรานสี่เก้าฝ่ายน้ำเงินครับ ยอดเมธีแฟร์เท็กซ์เป็นคู่ชิงแชมป์ครับในรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมของสนามมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์นะครับ มีศอกซ้ายศอกขวานะครับทางด้านคงกะพัน แทงเข่าซ้ายครับคงกะพัน ยอดเมธีล็อกไว้ต่อยขวาก็ต่อยซ้ายครับยอดเมธี ตีเข่าซ้ายไปจริงครับคงกะพันครับกรรมการต้องแยกออก เริ่มตัดนะฮะยอดเมธีฮะวันนี้เสียเปรียบช่วงนิดนึงครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าเก๋าเกมนะครับ ตัดล่างอีกแล้วครับคงกะพันเตะซ้ายครับยอดเมธีก็เตะขวาครับ ต่างคนแตกแรกหมัดคนละที ฮุกท้องครับยอดเมธี แทงเข่าซ้ายครับคงกะพัน ฮุกซ้ายเลยครับยอดเมธี คงกะพันล็อกไว้ยอดเมธีก็ขวางไว้ครับ ยกนี้เป็นยกที่สองครับตัดล่างครับยอดเมธีครับ ตัดล่างอีกทีนะครับ คงกะพันเดินครับเดินเข้าหาขวางไว้ แทงซ้ายครับคงกะพันแทงซ้าย ขวางหน้าแล้วแทงซ้าย ขวางไว้แล้วครับคงกะพันแทงซ้าย ยอดเมธี ต่อยออกมาต่อยขวาเลยครับ ตัดขวาอีกทีครับยอดเมธีคงมันเตะซ้ายเตะซ้ายครับ ยอดเมธีเตะขวาศอกขวาครับคงกะพันแทงเข่าซ้ายอีกทีครับทางด้านคงกะพันฝ่ายแดงครับ ตัดล่างไปทีครับยอดเมธีตัดล่างครับ ตัดพับในครับโอ้ยคงกะพันฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกขวาครับ ขวางหน้าครับคงกะพันแทงเข่าซ้าย กรรมการต้องแยกก่อนครับกรรมการอาจารย์พงศักดิ์แป้นละม่อมครับโอ้ยฮุกไปทีครับลูกนี้ครับ ลงลงไปนั่งนะครับ เตะซ้ายครับต่อยขวาต่อยซ้ายครับยอดเมธี คงกะพันแทงเข่าซ้าย ต่อยขวาครับยอดเมธีครับ คงกะพันต่อยครับ แทงเข่าซ้ายครับทางคงกะพัน ฝ่ายแดงครับคงกะพันทอพันสี่เก้านะครับ ต่อยขวาครับยอดเมธีเตะขวาอีกทีหนึ่ง นี่ครับเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาครับ มันจะเข้าทางกันพอดีครับตัดล่างครับ คงกะพันก็เดินครับคงกะพันซะอย่างนะครับ แทงแล้วครับ ทางด้านของ กรรมการหมดยกครับ หมดยกที่สองครับ พี่เลี้ยงลงครับ ยกที่สามครับ ใส่พันยางเรียบร้อยแล้วลงเลยครับ ยกที่สาม ครับมาชมกันต่อยกที่สามครับ ฝ่ายแดงคงกะพันทอพันสี่เก้าฝ่ายน้ำเงินครับยอดเมธีแควเทค เป็นคู่ชิงแชมป์ครับของสนามมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์ครับโอ้โหมาชมความมันบนเวทีก่อนนะครับ ตอนนี้อย่าไปไหนอย่าเปลี่ยนช่องอย่าบิดไปไหนนะครับ ความมันทุกขั้วระแหง กำลังจะระอุขึ้นมาครับต่างคนต่างแลกเลยครับ ตีมีเหน็บซ้ายครับคงกะพันตีกับอ๋อยอดเมธีหักล้มลงไปครับ แต่เอา เดินเข้าหาแล้วครับคงกะพันครับฝ่ายแดงครับ เตะซ้ายครับคงกะพัน ขวางหน้าแล้วคงกะพันขวางหน้าเตะซ้ายครับ เมธีก็ตั้งรับแทงด้วยเข่าขวา คงกะพันแทงเข่าซ้ายเข่าขวาครับ ตัดล่างเลยครับยอดเมธี ขวางหน้าครับคงกะพัน เดินครับคงกะพันต่อยขวาแล้วครับยอดเมธีคงกะพันล็อกไว้ขวางตีเข่าขวา ศอกซ้ายครับ ทางด้านคงกะพันครับอาวุธไหลหลากเหลือเกินนะ น่าติดตามและมวยตัวนี้ครับ รุ่นใหม่นะ ของรองเทิดนนทพันธ์พิพัฒน์นะครับ ต่อขวาครับ ตีเข่าซ้ายทีครับคงกะพัน ตีเข่าขวา หันมาตั้งรับหันสู้เตะซ้ายครับคงกะพันฮุกซ้ายทีหนึ่งต่อยขวาครับทางด้านของยอดเมธี แทงเข่าซ้ายคาเลยครับ ตีเข่าซ้ายครับการตั้งแยกก่อนครับ อาจารย์พงศักดิ์ประนำดึงออกมาแล้วแยกไว้ก่อนแล้วต่อยขวาไปทีครับยอดเมธีต่อยขวา เตะขวาครับ แต่โอ้ยต่างคนต่างโอ้ยสวยเหลือเกินลูกนี้ครับ เดี๋ยวมาชมภาพช้าครับ การเตะของคงกะพันลูกนี้ตัดล่างสวยงามเหลือเกินครับ อ่านไปศอกครับ เตะขวาครับต่อยขวาคืนครับคงกะพัน ตีเข่าขวาตีเข่าขวา ต่อยขวาอีกทีครับคงกะพันแม่ แข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินซ้ายครับเหน็บในเข่าซ้ายครับเหน็บเข่าซ้ายแล้วครับ โอ้ไม่ไหวนะครับกรรมการนะ กรรมการต้องนับครับ อาจารย์พงศักดิ์ไปละม่อมนับแล้วครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ ต้องยุติการชกครับยุติการชกครับ ก็กรรมการนับถึงสิบแล้วไม่ไหวนะครับต้องยุติการชกครับแล้วก็ทาง ขอเรียนเชิญครับพี่สมชายนะ ควายแดงครับเป็นฝ่ายชนะไปในยกที่สามครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญครับคุณสมชายปฏิปนิษฐ์ครับให้เกียรติขึ้นค่ายเข็มขัดแชมป์รุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมของสนามมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์ครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของคุณโอรสชุติมันนะครับท่านประธานก็ไม่ต้องขึ้นนะวันนี้มีงานเยอะ ก็ให้ตัวแทนครับนี่ครับคือคุณสมชายประทีปนิช ก็มาช่วยกันบริหารของสนามมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์ให้รุ่งเรืองต่อไปนะครับ ใครจะถ่ายรูปยังไงก็เร็วเลยนะครับอ่าขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยครับอย่าเกลียดกันขึ้นนะ นี่ครับเก็บเกี่ยวชัยชนะไว้ได้อีกครั้งครับทางด้านของคงกะพัน ท.พรานสี่เก้าและก็คงจะได้ชมผลงานเขาต่อไปครับก็เป็นแชมป์รุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมครับคงกะพัน ท.พรานสี่เก้าครับ ของท่านรองเทิดนะวันนี้ไม่มามาหรือเปล่าก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะผมยังมองไม่เห็นเนี่ย